สวัสดีครับพี่น้องครับ เรียบร้อยแล้วครับ งานหน้ากลางโอ้ยเมื่อคืนนี่พี่น้องเลย คนเอี่ยงมาหลายก็ด้วยก็เดีย เก็บแค่คนละยี่สิบบาท ได้ฮอตเลยค่าหมอลำ <laughs> บ่เยเยสีแล้วรู้แล้วตีว่ามึงเป็นเสีย <laughs> รู้ยัง
บ่บ่
ฮะ
เอาไม่ไม่ไม่ หันไหมหันไหมเหม็นเหม็นล้าหลาย
แม่ แม่ แม่แล้วรู้แล้วตี
เหม็นปัดปลาร้าปะ น้องกระเทยยังเหม็นปัดปลาร้าไหม
ไปขึ้นไปบุละ แล้วแล้วไปหาเอากระเป๋ากระเป๋าบุละแม่นของแม่นเครื่อง
โอ้มาบอกเขาความสูงเนาะ
เร็ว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  ชุมแพต่อร้อยยี่สิบกิโลมาสั่น บ่ไกลครับไปฮอดก็จะได้จวดจัด ฟาดบึมเลย เหล็กด้วย บ่รู้ ทำไมไพ่ไม่ได้เป็นอีกแบบนึง เหล็กเหล็กยังเอาขึ้นไปรถแม่งของจอแล้วนั่นเอาเลย
เอาไปขายเลยดิ
<laughs>
ลูกพี่ครับลูกพี่เอาไปขายเลย ทำมันเอาไว้
ขนาดเก็บไปครึ่งนึงแล้วได้พี่น้อง คนเก็บของเก่าเนาะมาเก็บไปสามรถแล้ว แต่เศร้ามาเนี่ย ร้านค้าร้านขายยุงนอกอะเมื่อคืนนี้โอ้ขายดีครับครับ ผมย่างออกไปว่าที่ย่างไปไทยตั้งแต่รถคัน สุดท้ายแล้วก็ย่างกลับเข้ามาในวัดให้เบิ้งโอ้ย่างบ่ไหว เพราะมันสองโลสามโลเลยบ่เพิ่นว่า ถามคนที่เพิ่นย่างเข้ามา รถติดไกลหลายทั้ง เมื่อคืนนี่คนกลับ คนกลับกัเกือบเกือบ เกือบครึ่งคนที่ได้เบิ้งครับ ชาวบ้านเองเพิ่นก็ว่าบ่แม่นคนตาม อำเภอพุ่นบ่มาเมื่อวานเนี่ย คนสามอำเภอครับ บ่แม่นว่ามันแต่นากลางมาเบิด ผู้เดียวบ่แม่นน่ะ อำเภอใกล้เคียงก็มาครับ โอ้ หลายคักหลายแน่คนเมื่อคืน สอน สมเด็กน้อยวัยรุ่นก็รอจอบผู้เฒ่าออก ตอนห้าหกทุ่ม ครับผู้เพิ่นพาหลานน้อยมากก็ต้องกลับบ้านพาหลานไปนอนครับ ได้โอกาสช่วงนั้นแหละ พอได้เบิ่งครับพอได้ม่วน หลังจุผมย่างออกไปนั่งกินเหล้ากินเบียร์ท่า จนเมาจะได้กลับบ้านก่อน
เอ้ยไม่ก็เดี๋ยวให้ไปอ่ะ
อ่ะ ถ้าไปเต้ยอยู่ชุมแพพุ่น ชุมแพงานอย่างงานวัดอีกบ่
ไม่แน่ใจครับ อยู่ไสอยู่ทรงเกียรติหรืออิหยังสักอย่างนี่แหละ วัด แม่นงานวัด
อืม
วัด อิหยังสักอย่างแล้วก็บอกบ้านทรงเกียรติ
วัด วัดอะไรวะ
สายตาประกบวัด
ไปไปไปขึ้นไปเอาเออ เอามันที่สวยเขาไปขึ้นไปเอาเร็วเร็ว เร็ว เอาขึ้นไปเอา ได้เมียก็อีขึ้นมาได้มึง เร็วแม่เร็วแม่โอ้เขาอีได้ไป ไม่ได้ไปแกล้งมันเนี่ย กระเป๋าอย่าสูบกับเข่ากล้องครับ เอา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 คนอย่ามาคือได้เอา คือได้ปะ ต่อไปต่อไปที่กูเลิกกินชีกระป๋อมย้อน โอ้โอ้ ป้าเป็นตะกุยได้ปะตัวนี้ปะ เป็นตะขาว
ผมปุ๋ยเสียอะไรหยาบความ
คนฮักเป็นร้อยอ่ะ คนสั่งเป็นล้าน โอ้มึงก็บอกไว้ดีๆนะนารถนาล้าก็มีนะมึงก็ได้
คลิปนี้ ต้องเอาให้บทขึ้นหน้าปกเท่านั้น
บอกเว้ย จุดจังไหนบ่บอกกันเนาะ ให้ฮะให้ว่าเบิดวงเป็น ไอ้มีผู้ชายนะคอนไว้โมเมนต์นะ เป็นพวกผู้ชายเนี่ยก็เริ่ม
เป็นจังที่คิดเบิดเลย
โอ้ อ่ะเร็ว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 กินข้าวได้ไปเร็ว เนี่ยครับแต่ก้อนโตเนี่ยนะเขายกผู้เดียวได้ แต่นี่เหล็กหนาซี โอ้ยหนักไร ย่านเหล็กอันสังนั่นมันเวียงถือกันจากมือนี่ครับ <laughs> อ๋อสำรวจเด้อสำรวจสิ่งของเด้อ บ่มีหยังครับ ไปไปไปเสาไฟขึ้นเร็ว เร็วข้างไปข้างมาเร็ว เร็วเร็วเร็วข้างละแปดคนเร็ว อ่ะ
เอียงก็เที่ยวกินเหรอ
บักเอียงวะ ลืมอันเพิ่นต้มนะเป็นจ้ะ
เออเออ
มันกินได้ปะ
บ่แม่นบักเดือยบ่แม่นบักเดือย
บักเดือย ว่าเดี๋ยวผมเอียงวะลืม
บักเดือยเขาใส่
เอาคอมเมนต์มาด้วยเด้อพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเด้อ
ต้นหยังถามมึงดู
ทีมงานทีมงานบลาบนอนบ่ฮู้จักว่าเป็นหมากอีหยัง
นี่ไปหาเสียบุกบด แก พ่อแม่น แกกินไปแล้วก็เหลียไว้ให้หมอเบิ่งน้ำจานนึง ให้เพิ่นไปพิวินิจฉัยเอา ว่าไตย้อนอย่างเที่ย แต่คลิปนี้เราฝากไว้เท่านี้ก่อนครับพี่น้องครับ ยกเสาไฟแล้วก็อีได้กินข้าวเดินทางต่อแล้วครับ อย่าพ่อกันอยู่ชุมแพครับ ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ